นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เป็นประธานเปิดงานรู้น้ำรู้อากาศรู้ทันภัยพิบัติผ่าน ThaiWater เรียนรู้การติดตามสถานการณ์น้ำเพื่อการสื่อสารซึ่งงานจัดโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะให้แก่สื่อมวลชนในการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำด้วยตนเองเพื่อการรายงานข่าวสารและแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนอย่างแม่นยำและทันท่วงที สถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทยส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นวงกว้างและที่ผ่านมาได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอว.เพื่อเป็นศูนย์กลางในการวางแผนประสานงานและสั่งการโดยนำองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมไปถึงการพัฒนาระบบของ ThaiWater เพื่อติดตามและคาดการณ์สถานการณ์น้ำอย่างทันสมัยควบคู่กับฐานข้อมูลที่ใช้การรายงาน War Room ด้วย ซึ่งผู้ที่สนใจนะคะสามารถดูข้อมูลและใช้งานได้ผ่านเว็บไซต์ thaiwater.net และ ThaiWater Mobile Application ค่ะซึ่งจะช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจความสามารถในการสื่อสารสถานการณ์น้ำให้กับสาธารณชนเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ